สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ผมก็จะมาทำการสอนเพิ่มยอดแชร์นะครับ จะเป็นแชร์ของแพลตฟอร์ม Facebook นะครับ ว่าการเพิ่มแชร์ตรงนี้นะครับ หรือว่าตรงนี้นะทำยังไงก็มาดูกันเลยนะครับ อย่างแรกให้ทุกคนนะครับ เปิด Google นะครับ พิมพ์ไปเลยว่า smmdola.com แบบนี้นะครับ แล้ว enter ไปได้เลยนั่นเองนะครับ เว็บไซต์ก็จะขึ้นมาทันที ถ้าใครมี ID แล้วกับรหัสผ่านให้ทำการกรอกได้เลยแต่ถ้าใครไม่มีนะครับมาสมัครใช้งานกันนะครับ ชื่อใช้นะครับอีเมลรหัสผ่านนิยามผ่านนะครับกรอกให้ครบถ้วนเลยนะครับทั้ง 4 อย่างนี้อีเมลนั้นก็สามารถมั่วได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องใช้อีเมลจริงแค่ทุกคนทำการมั่วไปเลยเนาะแล้วก็เมื่อทำการกรอกครบถ้วนแล้วนะครับ ก็ติ๊กด้วยนะครับเนาะติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติตัวนี้กันด้วยนะครับ เพื่อทำการยืนยันว่าสมัครได้นะครับพอสมัครกันแล้วนะครับ ก็ลงชื่อใช้กันเลยนะครับ เมื่อเราล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ ให้ทุกคนมาดูที่หมวดหมู่กันนะครับหมวดหมู่ก็จะเป็น Facebook นะครับ เป็น TikTok นะครับ เป็น IG แล้วก็เป็นYouTube นั่นเองนะครับ อยู่ด้านล่างเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าใครน่าสนใจที่จะมาทำรายการอะไรก็สามารถดูได้นะครับ ก็จะมีแพลตฟอร์มตัวอื่นให้ทุกคนเลือกใช้งานกันด้วยนะครับ เป็นประมาณนี้เลยเนาะ ก็ลองใช้งานกันดูนะครับ จะเป็นเพิ่มต่างๆ เพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามนะครับ เพิ่มหัวใจไลค์โพสต์นะครับ คนดูไลฟ์สดแฟนเพจรีวิวมีหมดนะครับ ทุกคนสามารถเลื่อนดูกันได้เลยนะครับ ในหัวข้อหมวดหมู่ตัวนี้นะครับ ส่วนผมนะครับจะมาในหัวข้อ Facebook ด้านบนนะครับ แล้วหาคำว่าเพิ่มยอดแชร์ตัวนี้นะครับให้ทุกคนกดคลิกเข้าไปเลยแล้วดูบริการจะมีต่างๆให้ทุกคนเลือกเลยนะครับ ทุกคนสามารถเลือกได้เลยนะครับ จะมีหลายราคาให้ทุกคนเลือกนะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ผมก็จะเลือกไปในราคาที่ เป็นถูกหน่อยนะครับ ก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับผมก็จะเลือกไปแล้วเจอคำอธิบายกับหมายเหตุนะครับให้ทุกคนหยุดอ่านกันก่อนนะครับตรงนี้นะพออ่านแล้วจะเจอหัวข้อลิงก์นะครับ ก็จะเป็นลิงก์โพสต์ที่เราต้องการจะปั๊มแชร์ผมจะโพสต์นี้นะกดไปที่วันที่และเวลาของโพสต์นั้นนะครับ ปรับโพสต์ของท่านเป็นสาธารณะนะครับให้ทำการก๊อปลิงก์ด้านบนนะครับ แล้วกดวางไปได้เลย แล้วเจอหัวข้อจำนวนนี่คือจำนวนยอดแชร์นะครับ ที่เราต้องการจะเพิ่มนะครับขั้นต่ำอยู่ที่100สูงสุดก็ล้านหนึ่งผมก็ปั๊มไป100เดียวพอค่าใช้จ่ายขึ้นมาให้ทุกคนนะครับ กดส่งไปเลย ระบบก็จะบอกแบบนี้นะครับ ว่าได้รับคำสั่งซื้อคุณแล้วนะครับเพียงเท่านี้เราก็แค่รอยอดแชร์เพิ่มขึ้นนะครับเนาะยอดแชร์เดิมเมื่อกี้นะครับ ที่ผมทำให้ทุกคนดูก็มีแค่1เองเท่านั้นนะครับ ทุกคนสามารถได้ดูกันได้แล้วก็จะมีประมาณนี้นะครับเนาะแล้วผมจะในวันที่ทำการรอยอดแชร์ขออนุญาตแนะนำเว็บไซต์นะครับ จะมีประวัติการสั่งซื้อบอก เลขออเดอร์ตัวนี้นะครับสำคัญถ้าใครยอดไม่ขึ้นยอดขึ้นช้านะครับ เพียงแค่กรอกเลขออเดอร์ตัวนี้ไปเดี๋ยวแอดมินทำการดูแลให้นั่นเองนะครับอาจจะมีหัวข้อลิงก์นะครับ มีค่าใช้จ่ายมีบริการสถานะนะครับ ของระบบบอกเราทั้งหมดเลยนะครับ ในหัวข้อนี้หัวข้อต่อไปจะเป็นการเติมเงินนะครับ
การเติมเงินนะครับ การเติมเงินจะมีอยู่ 4 ช่องทางเลยนะครับ ให้ทุกคนได้เลือกเลยนะครับ จะมีสแกน QR Code ทุกธนาคาร True Money Wallet นะครับ แล้วก็คริปโต แล้วก็ Perfect Money นะครับในแต่ละช่องทางนะครับ ก็จะมีคำแนะนำบอกแบบนี้เลยนะครับ ตรงกลางนี้เลยนะ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับแต่ถ้าเป็นสแกน QR Code นะครับก็จะง่ายขึ้นหน่อยนะครับ ให้ทุกคนนะครับแค่กรอกยอดเงินกดคำว่าจ่ายนะครับแบบนี้นะครับ หน้าต่างสแกน QR Code ก็จะขึ้นเนาะแต่อันนี้ก็คือมันจะ error อยู่นะครับ ให้ทุกคนทำการกรอกแล้วก็กดคำว่าจ่ายไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเป็นสำหรับสแกน QR Code นะ เอาเป็นว่านะครับก็ให้ทำการไปเรื่อยๆนะจนกว่าหน้าต่างสแกนจะขึ้นมาให้ทุกคนทำการสแกนให้เรียบร้อยเลย พอสแกนแล้วนะครับ ก็เงินของท่านนะครับ ก็จะเด้งด้านขวามือตรงนี้นะครับ รอไม่นานนะครับ ระบบเติมให้อัตโนมัตินะครับ ไม่ต้องกลัวเลยนะครับ ปลอดภัยแน่นอน แล้วก็หัวข้อต่อไปนะเป็นบริการทั้งหมด บริการทั้งหมดตัวนี้นะครับ จะเป็นของเว็บไซต์ที่เป็นดอลลาร์นะครับ มารวมกันอยู่ตรงนี้เลย ทุกคนสามารถเลื่อนดูเลื่อนอ่านกันได้เลยนะครับ แล้วก็ติ๊กแบบนี้ได้เลยนะครับ มันก็จะขึ้นไปที่หมวดหมู่นะครับไอ้ที่เราติ๊กดาวไว้นะอย่างที่ต้นคลิปนะครับทำไปเนาะมันจะขึ้นตรงนั้นนะครับ เราจะได้ไม่ต้องมาหาบริการกันใหม่นั่นเองนะครับ ถ้าเราติ๊กดาวไว้ สามารถกดคำว่าดูด้านขวามือตรงนี้ได้นะครับ ให้ทำการอ่านหมายเหตุให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนสร้างคำสั่งซื้อทุกครั้งด้วยนะครับ และหัวข้อต่อไปนะครับจะเป็นตั๋ว ตัวนี้นะครับให้ทุกคนนะครับเขียนหัวเรื่องพิมพ์ข้อความไปได้เลยนะครับ แล้วก็ส่งตั๋วไปนะ เดี๋ยวแอดมินทางเว็บไซต์นะครับ จะทำการดูแลปัญหาตรงนั้นให้ทุกคนนะครับ แต่ถ้าใครมีเลขออเดอร์นะครับ ที่ติดขัดปัญหาอะไรหรือว่ายอดไม่ขึ้นนะครับ แค่วางเลขออเดอร์ลงไปตรงนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความต่อไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะทำการดูแลให้หัวข้อสุดท้ายนะครับ จะเป็นการแนะนำเพื่อนตัวนี้นะครับ การแนะนำเพื่อนตัวนี้นะครับ ก็ง่ายๆเลยลิงก์แนะนำของตัวเองนะครับ สามารถส่งไปให้เพื่อนคนที่สนใจที่จะเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามหรือว่าเพิ่มอะไรต่างๆนะครับเราก็ส่งไปให้เขาได้เลยนะครับก็แค่ Copy ลิงก์ของตัวเองนะครับ แล้วก็ส่งไปให้เพื่อนเลยนะครับ อันนี้ถ้าเพื่อนนะครับเติมผ่านลิงก์เรานะครับ เติมเงินหรือว่าเติมยอดผ่านลิงก์เรา เราจะได้อัตราค่าคอมมิชชั่นนะครับอยู่ที่ 3% นะครับเท่ากับที่เพื่อนเขาเติมมานะ เราก็จะได้ 3% ตรงนั้น ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ในแต่ละหัวข้อของ SMM Dollar นะครับ ก็หมดแล้วขออนุญาตไปดูยอดก่อนนะครับ
ตอนนี้ก็แชร์กำลังทยอยขึ้นมานะครับ ตอนนี้แชร์เป็น 74 แล้วนะครับ ทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะในการปั๊มแชร์นะครับ ตอนนี้ดูได้เลยนะครับ จะเป็นแบบนี้เลย ตอนนี้ก็ขึ้นมาครบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็มีแถบมีเกินกันหน่อยนะครับ ก็ดีต่อโพสต์ของเรามากเลยนะครับ ถ้าใครนะครับสนใจปั๊มแชร์ ปั๊มไลค์ ปั๊มผู้ติดตาม หรือปั๊มอะไรต่างๆครับ เกี่ยวกับฟอร์ม Facebook นะครับ ก็สามารถมาใช้บริการที่ตัวเว็บไซต์นี้ก็ได้เลย มีบริการต่างๆให้ทุกคนเลือกมากมายเลยนะครับ เราสามารถมาเลือกกันดูได้เลย กดลิงก์ด้านล่างมา เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ยันจบนะครับ ขอบคุณครับ